นก็ทำให้เกิดเหตุไม่คาดฝันเยอะมากนะคะต้องขับรถด้วยความไม่ประมาทข้ามถนนก็ต้องบอกเด็กๆด้วยแล้วใครที่ขับรถผ่านในโซนที่เป็นโรงเรียนก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยอย่างเหตุการณ์นี้ค่ะเด็กข้ามถนนคนเดียวแล้วโซนนั้นเป็นโซนโรงเรียนนะคะก็ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งขับมาแล้วก็พุ่งชนอย่างจังจนเด็กตัวลอยกระเด็นค่ะ
ครับ
หวาดเสียวจริงๆคุณผู้ชมคะ
ครับ
อันนี้คือภาพจากร้านค้าเห็นได้ชัดนะการข้ามถนนอันนี้ก็ต้องเน้นย้ำสำหรับเด็กๆด้วยแล้วก็คนขับรถที่อยู่ในโซนที่เป็นชุมชนก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะเด็กผู้ชายคนนี้อายุเก้าขวบข้ามถนนนะคะไม่พ้นรถคันนี้ชนตามรายงานเนี่ยบอกว่าเด็กเนี่ยตัวลอยแล้วไปกระแทกกับพุ่มไม้บนเกาะกลางถนนได้รับบาดเจ็บค่ะกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลอันนี้เมื่อตอนห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้ครูโรงเรียนมัธยมที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเป็นคนช่วยนะคะเขาบอกว่าเด็กคนนี้คือตอนแรกเนี่ยได้ยินเสียงรถเบรกดังมากแล้วโรงเรียนอยู่ใกล้ๆไงคะก็เลยให้เด็กนักเรียนวิ่งมาดูถึงได้รู้ว่ามีคนถูกรถชนเขาบอกว่าเด็กกำลังจะข้ามถนนตามไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนข้ามไปก่อนหน้านี้แล้วสองคนเด็กข้ามตามไปแล้วก็เนี่ยค่ะมันก็เป็นจังหวะที่รถมาพอดีเด็กอะมองถนนแล้วแต่น่าจะไม่เห็นรถก็เลยวิ่งข้ามไปเกือบจะพ้นแต่สุดท้ายไม่พ้นนะคะก็ได้รับบาดเจ็บกระดูกไม่หักนะคะไม่พบว่ากระดูกหักแต่ว่าปากแตกด้านในแล้วดิ้นตลอดเวลาที่ให้การช่วยเหลือตอนนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์ค่ะ
คุณผู้ชมครับมีอีกอุบัติเหตุนะครับรถปู